วันนี้เราไปถ่ายรูปน้ำตกที่สวยที่สุดของกำแพงเพชรกันนะครับ น้ำตกคลองลาน จัดของสำหรับ เดินไปถ่ายภาพน้ำตกหน่อยนะครับ ก็ เราจะใช้ อันนี้นะครับ ผมเอา ที่เอาไปถ่ายนะครับ ก็จะมี Sony A7 R3 นะครับ กับเลนส์ 12-24 แล้วก็ ที่ใช้ทดสอบนะครับ แล้วก็มี ตัว Fuji GFX 100 นะครับ อันนี้ ก็จะใช้ฟิลเตอร์ตากแดดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไอฝ้านะครับ ก็เลยต้องตากแดดซะหน่อย แล้วก็มีกล้อง Action Cam ไปด้วยนะฮะทีนี้ เวลามาถ่ายรูปน้ำตกถ่ายรูปที่ความชื้นสูงนี่การจัด กระเป๋ากล้องนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าจัด ต้องประเภทแบบ ถอดออกมาถ่ายรูปได้เลย ต้องเอาผ้าเช็ด เลนส์ไปค่อนข้างจะหลายผืนนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวในนู้นเนี่ยต้องใช้ผ้าเช็ดตลอดเวลา นะฮะ เพราะฉะนั้น เอาไปหลายผืนหน่อย จะเป็นการดี เดี๋ยวเราจะต้องลงลุยน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ถุงเท้าไว้หน่อย เพื่อว่า ถ้าเจอพวกหินลื่นๆนะครับ ก็จะได้ ถอดรองเท้าใส่รองเท้าเดินนะครับพอใส่รองเท้าเดินเนี่ยบนหินลื่นๆมันจะไม่ลื่นนะครับ มันจะโอเคกว่า โอ้ยเล็บยาวไม่ได้ตัด เดี๋ยวเราเดินไปที่น้ำตกคลองลานกันนะครับ น้ำตกคลองลานเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะฮะกำแพงเพชรเป็นน้ำตกที่ น่าจะใหญ่และก็สวยที่สุดของกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรเนี่ยมันมี ที่เที่ยวเยอะมากนะฮะเพราะว่าเป็นผืนป่าตะวันตกติดกับอุ้มผางห้วยขาแข้งนะครับ แล้วก็ทุ่งใหญ่นเรศวร มันเลยทำให้ ป่าทางนี้สมบูรณ์มาก แล้วก็น้ำตกคลองลานนะครับปกติมันจะมีน้ำตลอดปี แต่ว่าหลังๆช่วงแล้งมันก็แล้งเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน แต่เราเดินเข้าไป ข้างใน ตอนนี้เขาทำ พื้นที่ใหม่หมดนะฮะตรงนี้ ถ้าเราจะไปน้ำตกคลองลานนะครับ ก็ ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยไปนครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปทางคลองลาน ก็น่าจะประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าออกแต่เช้าเลยก็ไปถึงนู่นน่าจะประมาณบ่ายนิดๆนะครับ มันเข้าไปลึกเหมือนกัน ทางเดินก็จะสบายๆนะครับ เขาทำทางไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลาดปูนถ้าน้ำป่าไม่มาแรงก็คงไม่พังนะครับ ก็ พยายามเดินบนเส้นทางนะครับ ตรงนี้ป่าก็จะต้นไม้ใหญ่คลึ้มมากนะฮะ เดินมาประมาณสัก ผมว่าสัก100กว่าเมตร เราก็จะถึงตัวน้ำตกนะครับ เดินเลียบลำธารมาเรื่อยๆ แนะนำให้ ติดพวกเสื้อฝนมาด้วยนะครับ บางทีเราถ่ายรูปอยู่ข้างในแล้วฝนตก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ละอองน้ำมันหนักมากนะครับ ถ้ามี อะไรคลุมตัวนิดหน่อยนะครับ ก็จะดีเสื้อก็จะไม่เปียก แต่ว่าถ้าเกิดใครมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดเสื้อ ติดกางเกงผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนแน่นอน ถ้าไม่มีเสื้อกันฝนนะครับ ช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะหนักมากนะครับ ตรงจุดที่ทางเดินเนี่ยบางทีท่วมหมดเลยนะครับ ตอนนี้เขาทำจุดชมวิวไว้ให้นะฮะตรงปลายสุดของน้ำตก จากนี้ไปนี่ก็ มันจะขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะเป็นหน้าผา นะฮะตรงนี้เนี่ย ยืนนี่เปียกหมดนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ ผมจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปตั้งกล้องอยู่ใกล้ๆน้ำตกนะฮะ จะเห็นว่าละอองน้ำแบบเยอะมากนะครับ ตอนนี้ถ้าช่วงโควิดเขาจะไม่ให้เล่นน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำตกยังเปิดให้ถ่ายรูปได้อยู่ สังเกตละอองน้ำที่ติดหน้าเลนส์นะครับ จะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ แบบเยอะมากครับ โอกาสถ่ายรูปแล้วมีละอองน้ำติดนี่โอ้โหยากมากนะครับ ต้องฝีมือจริงๆ อย่าหวังไปสแตมป์นะครับ ไปลบใน Photoshop นี่ไม่มีทางเลย ปกติเวลาถ่ายนะครับ ผมก็จะหันกล้องเข้ามาหาตัวแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อน แล้วผ้าคลุมนะครับ แล้วหันกลับไปที่เดิม จะตั้งกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยหันกลับมาเช็ด แล้วก็พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยต้องถ่ายเลยนะครับ เปิดปุ๊บถ่ายปั๊บนะฮะ อันนี้ก็ทำอย่างเงี้ยครับ กดชัตเตอร์ได้แค่สัก2รูปก็ต้องหันกลับมาแล้วก็เช็ดนะครับ อันนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะหันกลับมาเช็ดใหม่ นะต้องทำ mark ไว้นะครับว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน จะเช็ดพอแห้งเสร็จนะครับ ก็เอาผ้าปิดแล้วก็หันกลับไปนะครับ แล้วก็ พอเปิดป้าปุ๊บต้องถ่ายเลยนะครับ ได้รูปเดียวนะฮะ แล้ว <laughs> ก็ต้องหันกลับมาเช็ดใหม่ อันนี้แฟนผมก็ช่วยถ่ายวิดีโอรีวิวให้นะครับ ใช้ XT4 นะครับสังเกต XT4 นี่สบายเลยนะครับ เพราะว่ามีฮูดอยู่นะครับ มันก็เลยน้ำเลยไม่ค่อยติดที่หน้าเลนส์นะฮะ อันนี้สบายมาก แต่ถ้าไม่มีฮูดเนี่ยเข้าเต็มๆครับ อันนี้ใช้ XT4 กับ 10-24 นะครับ สบายมากๆ ถ่ายไปไม่ต้องเช็ดเลยนะครับ พี่ก้องผม อันนี้ต้องเช็ดอยู่ตลอดเวลา นี่ให้กุ้งไปเป็นแบบนะครับ ยืนอยู่ตรง ที่ริมน้ำนะครับ แล้วก็ผมก็เช็ดตลอดอ่ะ <laughs> ตรงนี้สวยนะครับ เสียดายกุ้งไม่ได้เอาเสื้อสีสดๆมา ถ้าไปยืนแบบใส่สีส้ม สีแดง แป๊ดๆอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้โห มันจะเด่นมากนะครับ ถ้าแบบช่วง มีแดดอ่อนๆมาหน่อยนะครับ เข้าทางด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยจะสวยมากนะครับ เลยมานิดนึงนะครับ มันจะมีแอ่งน้ำซึ่งจะเห็นแสงสะท้อน ของน้ำตกนะครับ แล้วตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วย ก็เป็นจุดหนึ่งที่สวยนะครับ ผมก็มาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้ มาทุกครั้งถ่ายทุกครั้งนะครับ แต่รอบนี้ใช้ 10-24 มันกว้างหน่อย มันก็จะเก็บได้เต็มๆ ถ้าจะมาน้ำตกคลองลานเนี่ย แนะนำให้โทรหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับว่าปริมาณน้ำเป็นยังไง ถ้าแบบประเภทแบบ 8-90% เนี่ยสวยนะครับ แต่ถ้าน้ำป่ามาก็ไม่ต้องไปนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันขุ่นก็ไม่ต้องไปนะครับ ถ้ามีน้ำป่ามาแล้วก็จะใช้เวลาสัก 2 วัน ไม่เกิน 3 วันนะฮะ น้ำก็จะใสละ ก็จะน่าถ่ายรูปมากขึ้น มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก่อนถึงน้ำตกประมาณสัก 30 เมตร ตรงนี้นี่เป็นจุดแบบโอ้โหแบบตรงมุมตรงนี้สวยมากนะครับ จะเห็นน้ำไหลมาจากตัวน้ำตกนะครับ แล้วตรงนี้ก็ได้ต้นไม้ใหญ่เป็นฉากหน้านะครับ รู้สึกจะเป็นมุมนี้จะแบบ เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์ค ของน้ำตกคลองลานเลยนะครับ แต่ผมจะถ่ายลงมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะถ่ายน้ำตกได้ตรงนี้ต้นไม้สวยนะครับ มีรากไม้ต้นแบบใหญ่แล้วก็มีต้นตะเคียนด้วยนะครับเริ่มเทิม บรรยากาศดีนะครับ มานั่งพักผ่อนนั่งเล่น ตรงนี้ละอองน้ำจะไม่เยอะเหมือนฝั่งทางด้านขวานะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นมาก น่าแบบนอนเล่นนะครับ <laughs> นั่งพัก เขาไม่ให้เอาของมากินที่น้ำตกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เห็นแสงสะท้อนน้ำเหมือนกัน แต่ว่าต้องไปช่วงที่แบบน้ำเยอะนิดนึงหรือหลังฝนตกนะครับ มันจะมีแอ่ง เพราะตรงนี้ไม่ได้มีลำธารผ่านนะครับ ก็จะเห็นแสงสะท้อนต้นไม้ ตรงนี้ถ่ายง่ายนะครับ เพราะว่าละอองน้ำมันไม่เยอะเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เดินทางกลับนะครับ เป็นทริปที่ยาวนานมาก เดี๋ยวตอนหน้าเราไปเที่ยวนครพนมกันนะครับ